สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับผมพบเจอกันวันนี้นะครับผมมีปลากระพงนึ่งผักกาดขาวแล้วก็ผักกุ้ยช่ายนะครับผมใส่ไปเพื่อให้มันหอมๆนะครับผม
วันนี้คือ
วันนี้จัดมาสามกิโลครับผมตัวนี้นะตัวใหญ่ตัวเต็มถาดเลยนะครับผม
ไซส์ตัวนี่คือสะดุดตาเลย <laughs> เอาออกมาจากอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะซึ้งอ่ะใหญ่มาก
ซึ้งเลยเหรอ
อืมซึ้ง
ลองชิมเนื้อ
เนื้อแน่น โอ้โหพี่เกม นี่
เนื้อเยอะมาก เนี่ยคุณผู้ชมเนื้อ ปลากระพงทอดน้ำปลาก็หน่อยนะ
ใช่โอ้แต่ไซส์นี่คงทอดไม่ได้ละ <laughs> ใหญ่มาก
เนื้อหวาน
อืม ผมชอบมันแน่นดีอ่ะ
คุณผู้ชมก็หาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผม วันนี้กับข้าวของเราเป็นเมนูตัวใหญ่
เฮ้ย ผมจองลูกกระตา
เอาเถอะ
สองข้างเลย
ค่อยมากิน
<laughs>
ไหนวักให้
อืม รับจากมือครับผม
อ้าว โอ้ยหวาน
อืม
เป็นไงรสชาติของตาปลา
มันมัน
มันตาปลาเน้นป่ะ
จึบจึบ ซาบานินมันกว่า
อ๋อ
อืม
อืม ไม่เจอก้างเลยอ่ะ ก้างอยู่ไหนอ่ะ
มันมันแอบอยู่ในเนื้อ
ไม่มี น่ะ
นี่ไง นี่ไง
ไม่ก้างเล็กอ่ะ
อ่ะ ควันขึ้นร้อนๆเลย อืม โหเนื้อแน่นดีจัง
ตอนนี้กินสักสามวันนะ
อืม <laughs>
<laughs>
ผมว่าไม่น่าพ้นสองวันหรอก นี่ก็จะครึ่งตัวแล้วเนี่ย
โอ้ โอ้โหเนื้อ พี่ว่าต้มยำก็น่าจะอร่อยว่ะ
เนาะ
ดูมันยุ่ย
ไม่น่ายุ่ยนะ
อุ้ย คุณผู้ชมเคยเอาไปต้มยำไหมครับ เนี่ยแต่ว่าเนื้อมันจะหลุดเป็นอย่างนี้ เนื้อเยอะมาก
เป็นเส้นๆเลยอ่ะ ผมกินในข้าวแล้ว <laughs>
เมื่อกี้ผมดิ้งไปกินบวชชีกล้วยมาก่อนแล้วด้วย ไม่ค่อยได้หิวข้าวเท่าไหร่ แต่กินมากินไปเพื่อนนนท์ ว่ามันจะมันเหมือนปลานิลป่ะ เราชิมกัน อืม อันนี้ซึ้งไม่พอใส่เลยคุณผู้ชม ตัวมันใหญ่ อืม มันหวาน เฮ้ยอย่ากัดกันดิ นนท์อ่ะบอกเพื่อนด้วย
ขอหน่อยได้ไหมไอ้อันเนี้ยอันเนี้ย
เพื่อนชอบกัดกัน
ขอนี่หน่อย
หายไปไหนแล้วไม่รู้ อ๋อนี่
นั่งไงนั่งไงอืม
รับรับบัญชา
โอ้โหรับจากมือ
อืม
สุดยอดครับผม
<laughs> เอาออกไม่เหรอมันนั่น
<laughs> มันเกิน
เอา
ผมชอบตรงนี้มัน
มันคืนไม่ได้อีก
อืม อืม
เจ้าชาย
ไม่ชอบเหรอเนี่ยหืมอร่อยจะตาย
เจ้าตายเจ้าชายตาปลา พี่เนี่ยปลากินเมี่ยงไปเลย บอกเข้าละ พี่ไม่เอาเข้า กินเมี่ยงดีกว่า
<laughs> กินกับเมี่ยงมันอร่อยอ่ะเนื้อมันแน่นดิ
อันนี้เอาปะ
เอา
บังหน้า แต่น้ำจิ้มมันไม่สามรสไงอันนี้น้ำจิ้มออกเค็ม
ใช่
ไปกินกับข้าว เมี่ยงมันต้องน้ำจิ้มสามรส ถึงบอกว่าถ้าต้องกินหมดเนี่ยเนาะ สุด
สองคนยังไม่ถึงครึ่งตัวเลยคุณผู้ชม
น้ำมันเยอะ ไม่เจอก้างเลยนะเนาะ มันก้างมันมีเหรอไม่มีเหรอ
ไม่จะก้างกระดูกสันหลังมันเนี่ย
อืม อืม
ไม่เอา
ข้าวมากินกินแต่กลับนะ หมา
ยื่นข้าวให้มันหันหน้าหนีเลย
มันก็เหมือนคนนะเนาะ
ฮะทำไม
คนยังกินแต่กลับเนี่ย
ก็เหมือนกันน่ะ
วันนี้ตอนนั้นไม่มานั่งข้างหลังเลย ไปนั่งอยู่นู่น ข้าวโพดกัดมัน แบ่งกันกินนะลูก ไปกัดกัน
อ้าว หล่นลงไปแล้ว หนังอร่อยไหมอ่ะ ไม่จิ้มหนังเลย อืม อุ้ยเข้าปากได้ไหมน่ะ อืม <coughs> เนื้อต้นคอ
อืม อื้อหือ วันนี้มากินปลาคุณผู้ชม ไม่เน้นข้าวแล้วล่าสุดอ่ะไม่กินข้าวกันแล้ว กินปลาเล่นเฉยๆแล้ว
สะใจเนื้อมันแน่นดีอ่ะ
อิ่มแล้วอ่ะพี่ กินต้มหวานมา แล้วนี่แหละ
หืม
มันมันเหรออ๋อมันมันท้องโอ้ย
โอ้โห
เขาเรียกว่าพุงมัน
พุง
เคยกินเปล่ามันพุงพุงพุงไอช่อนอ่ะ
โอเค
นี่แหละตัวที่อร่อยที่สุดอ่ะ
เหรอ
พุงไอช่อน ที่มันจะติดอยู่กับไข่อ่ะ อืมเนี่ย มันจะกึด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 
กินให้ดูเลยเนี่ย
อิ่มแล้ว
ติดปากโอ้โหโอ้โหติดยันแก้มอ่ะ นี่ นี่
อื
โอ้โห
ม ก็เช็ดให้หน่อยสิเนาะ น้องนี่นะเดี๋ยวพี่นั่งรอได้
อิ่มแล้วครับ
นะเดี๋ยวนั่งรอได้
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับผม
อ่ะทำไมอิ่มอ่ะ
โอ้โหดูตัวตัวปลาเบิ่มอะ
กินไปนิดเดียวเอ้ยกินไปนิดเดียวอิ่ม ไปอิ่มก็พอนะครับผมจะได้กินกับข้าวกับปลานะครับผมวันนี้ก็ชวนผู้ชมมากินข้าวกับปลากะพงนึ่งนะครับผมฝากผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับเราด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ